สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับผม DoveZ Play to Earn นะครับ วันนี้เรามาอัปเดตเกม Panicape ที่ผมได้ทำคลิปไปวันแรกนะครับ นี่ก็นานแล้วนะ ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า ผลประกอบการเป็นยังไง ที่ผมไม่ได้เข้ามาดูเลยนะครับ ก็ตัวละครมันใช้ได้ 35 วันน่ะ ก็ ลืมไปแล้ว ก็มาดูกันว่าตอนนี้มันได้เหรียญเท่าไหร่แล้วราคาเท่าไหร่อะไร ยังไงนะครับ อะไรยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็เข้ามาที่หน้าแรกก่อนเลย เราเปิดกล่องฟรี เอ้ย ได้ชุดอะไรก็ไม่รู้สูตรเลเวล1โอ้โห ถ้าเกิดมาเปิดทุกวันนี้ก็น่าได้เยอะนะ แต่ผมไม่ได้มาเปิดเลยนะเอ้ย มีคนเข้ามา1คนนะทีมผมอะ ใส่เสื้อ อ๋อ เหลืออีก7วันนะครับ7วัน7ชั่วโมง ก็จะหมดอายุ ในการ earn นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมได้มาทั้งหมด162นะครับ เหรียญ เปเป้นะ ก็เป็นมูลค่า 0.004 BNB นะครับ โอ้ pool balance อยู่ที่ 169 BNB เลยอะ BNB ตอนนี้ก็ เยอะอยู่นะ ราคาเหรียญตอนนี้อยู่ที่ 0.16 เมื่อกี้ผมมีเท่าไหร่ ผมมี 162 162 จะได้มาทั้งหมด 2.5 ดอล 2.5 ดอล 2.5 ดอล ผมลงไปทั้งหมด 10 ดอล 10 ดอล ตอนนี้ได้คืนมา 2.5 ถ้าเกิดผมเคลมตอนนี้ โอ้ เกมนี้ก็ถือว่ายาวนานอยู่นะ เอ้ย แต่ pool มันเยอะแล้วเนี่ย pool มันเยอะแล้วเนี่ย B 169.4 BNB เลยอะ โอ้ เกมนี้น่าจะประมาณ 3 เดือนนะเพื่อน 3 เดือนน่าจะคืนทุนนะ เพื่อนก็สามารถเข้ามาดูใน Telegram ได้ มีโปรโมทเยอะแยะ นี่ก็เกือบเดือนแล้วนะ โอ้ เกมนี้ก็ไปได้ยาวๆอยู่นะ ถือว่ากิน น้อยๆกินนานๆนานๆเลยอะนะ ก็ยังไงถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ผมเข้ามาเล่นได้นะครับ ก็มันก็ไม่ซิ่งมากอะไม่ซิ่งมาก ไม่ซิ่งมาก กินนานๆยาวๆ คืนทุนประมาณสัก2เดือนถึง3เดือนได้อันนี้นะครับ ใครที่แบบว่าสายลงทุนแล้วลืมไปเลยอ่ะแล้วค่อยกลับมาดูอีกทีเนี่ย สามารถเข้ามาลองเล่นเกมนี้ได้นะPanicape นะครับผม ไม่มีอะไรก็อย่างที่ผมบอกในคลิปแรกนะ ก็คือการลงทุนเนี่ยมันไม่จำกัดว่าเราจะ มีทุนเท่าไหร่นะ สามารถลงได้เลยนะครับ มี 10 ดอลก็ลง 10 ดอลมี 1 ดอลก็ลง 1 ดอลนะ ส่วนตัวของผล reward ที่จะได้มาก็ นะครับ ตาม ทุนที่เราลงเลยนะครับ ลงเยอะได้เยอะลงน้อยได้น้อยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าระยะการคืนทุนผมว่าผมตีว่าสัก 2 เดือนนะ 2 เดือนถึง 3 เดือนได้นะครับ ก็ผมยังไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเลยอ่ะผมว่าเดี๋ยวต่อไปนี้ต้องมาเปิดไอตัวกล่องในทุกวันแล้ว เพราะมัน cooldown 24 ชั่วโมงใช่ไหม ถ้าเปิดมาได้ของดีๆเนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่ม reward ได้อีก ตรงนี้น่าจะเป็นตัวที่จะทำให้เรามีโอกาสที่จะคืนทุนเร็วขึ้น ถ้าเกิดสมมติว่าเปิดมาได้ตัวที่มันเลเวลเยอะอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้ผมมีแค่ 2 ชิ้นเนี้ย มันก็ได้แค่ 0.2 ถ้าเกิดเป็นระดับอื่นนะ เป็นระดับอื่น เป็นเลเวลอื่นอย่างเงี้ย มันอาจจะได้เพิ่มขึ้น บางทีหลายเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย อาจจะคืนทุนเร็วขึ้น ตัวเนี้ยผมก็ เนี่ยตอนนี้ได้วันละ 0.0000159 มี staking ด้วยนะ 30 วัน โอเคนะครับ ใครสนใจสามารถเข้ามา ศึกษาหาข้อมูลในเว็บไซต์ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ลงไปนิดเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อยยาวเลยนะฮะให้มัน run ไป แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องมาเปิดของใส่ทุกวันและให้มันใส่นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับ ช่อง Dove Play to Earn นะครับผม เกมอะไรที่มันหาเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นClick to Earn Play to Earn ออนไลน์ธรรมดาต่างๆ ก็ ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นเกมที่ผมเล่นเองนะครับ ไม่ได้ไปรีวิวซี้ซั้วนะ ตัวนี้ก็เกมตัวนี้นะครับ Panic Cave ผมก็เล่นเองเหมือนกันนะ แต่ว่าผมลงไปแค่ 10 ดอลนะครับผม ใครสนใจก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ